สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปหาน้องมีมี่นะคะ ก็จะมาถามความฝันน้องมิมี่เนาะวันนั้นเจ๊ตังเอ่อไม่ได้ถามนะคะ ว่าน้องมิมี่ฝันว่าอะไรเนาะเดี๋ยวเจ๊ตังจะลองไปหาน้องมิมี่แล้วก็อยากจะถามว่าน้องมิมี่เอ่อฝันว่าอะไรนะคะ ก็อยากให้น้องเล่าความฝันฝันให้ฟังนะคะ ท่านผู้ชม ไปค่ะไปด้วยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว เอาวันนี้ของไม่เยอะเลยเหรอ มีอะไรขายมั่งวันเนี้ย
เดี๋ยวอีกน่าจะอีกวันสองวันนี้หนูก็ปิดแล้วไง
เหรอเอาปิดทำไมอะลูก
ก็เลย หนูเดี๋ยวก็หวยออกแล้วไงแม่หนึ่งกับสิบหกไง
อ๋อ <laughs> นะคะ ถ้าหวยออกก็จะรุ้นปิดนะคะ แม่เอาน้ำเอ่อ เอาน้ำมะพร้าวดีกว่าลูกนะคะ วันนี้ขายของกี่โมงวันเนี้ย
น่าจะประมาณสักประมาณสองโมงน้องก็ว่าจะถึง
เหรออ่ะพี่เอาน้ำอะไร
น้ำสับปะรด
สับปะรดแตงโม อันนี้อะไรคะ
สับปะรดไปไหนกันมา
นี่น้ำอะไรดี
อันนั้นอะโวคาโดค่ะ แม่น้องจดจดเบอร์ให้น้องหน่อย
จ้ะ
น้องหายังไงก็หาไม่อยู่
หาเบอร์แม่ไม่เจอเหรอลูก เออ เดี๋ยวพลาดเนาะ วันนี้ขายของไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมน้องมีมี่พอดีว่าจะปิดร้านแล้ว ถ้าหวยจะออกเมื่อไหร่ก็จะเริ่มปิดร้าน <laughs> เก่งหวย
ใช่
เก่งตัวเลข เก่งตัวเลขนะคะ อันนี้ก็ที่ให้กับตัวเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมขึ้นใช่ไหมคะ
อะไร มันขึ้นมันขึ้นบริเวณหวยห้าน้อย
ฮะ
ทีแรกมันขึ้นบริเวณหวยห้าน้อย
เอาทำไมอ่ะ
ว่าจะเล่นสองห้าแปด
เหรอ
ถ้าเล่นก็ได้โต๊ด
โอ้ยเสียดายเนาะ
มันออกแปดห้าสอง
อ่ะฮะ
จะได้มากเลย
บาดเลขแม่ก็ออกอะดิเมื่อวานนี้แม่ไปดงเกลือ แสดงว่าเลขแม่ก็ออกอะดิไอ้เมื่อวานนี้ไอ้เมื่อวานก่อนไปไอ้วัดป่าก็เหมือนกันแปดสองหาแปดหาสองไหมลูก
อืม ก็โอ๊ยมันสืบหมกว่านแบบมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนไงแล้วเราก็ต้องรีบกลับบ้านแต่จะมือกับประมาณจักเทียก็เลยโอ๊ยมาซื้อดอกแต่ผมไม่ดวงหรอล่ะ
โอ้ยจังไง แต่ อ่ะฮะ เออ แต่แม่นะไม่ซื้อ เพราะว่าแม่ให้ตัวเลขอย่างเดียวไงแม่ไม่ได้ซื้อ บางคนเขาก็ถามว่าเจ๊ตังซื้อ
ที่จริงก็ไม่เป็นคนที่ไม่เล่นอยู่แล้ว
เว็บไหน นะคะ
แต่ทีนี้มันเหมือนแบบอยากได้จังอยากเล่นจังอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
เพราะเวลาหนูขึ้นหวยหวยรอบใหม่มันจะชอบเข้า
อันนี้มีเจ็ดหกเจ็ดห้าหกเก้าแปดหกเก้าห้าเก้าแปดสองโอ้ยสองแปดมักอยู่เด้อสองแปดก็หาแปด
สองแปดลอตเตอรี่นู้น
ตั้งแต่งวดที่แล้วแม่ก็ชอบสองแปดละลูก
อ่าของคุณแม่มีมะพร้าวหนึ่งกับแตงโมหนึ่งเนาะเอาสับปะรดขอโทษที
แต่แม่ไม่ได้ อ๋อสับปะรดนะคะ แปดห้าเจ็ด
ถามว่าฝัน
ห้าหกแปดหนึ่งสองแปด
ฝันอะไรมันกับฝันได้สองอย่าง
สี่เจ็ดหกและสองห้าแปด ฝันอะไรมั่งอ่ะ
ฝันว่าปิงอ่ะเกาะขา มันก็ตีได้สองเลข ปิงเกาะขามันก็เป็นสองแปด
อ่ะฮะ
แล้วก็ห้าแปด แล้วพอคืนอีกคืนนึงมาฝันตอนสว่างแล้วตื่นจะตื่นแล้วตอนแรก
อืมอืม
ฝันว่าตีงูในบ้าน
ค่ะ
มาเลขที่สองห้าแปด
อือฮึ
ก็ยิงฟันทุ่งเลยว่าหาอุ้ยหาแปดต้องเข่าคักๆเลย ใครก็ตีเป็นเจ็ดเป็นตัวอื่นกันหมด
งามงามงามเลขงามลูก
คือแล้วก็ อ่าคืนของให้ไหมพระพิฆเนศให้ไหมยาตำนักไหมทุกอย่างไม่เบิด แล้วไม่พอนะ พอพูดตาดงควางนะที่หนูไปอ่ะ
จ้ะ
งวดแรกหนูไปให้แปด ตัวเดียวเลย
ไปวันไหน
แล้วเมื่อวานหนูก็ไปอีก
อ๋อเมื่อวานหนูไปเหรอ
เมื่อวานก็ไปอีก
เหรอ
ที่ว่าวันนั้นน่ะวันตรงกับวันเสาร์วันที่หนูหยุด
ค่ะ
วันที่หนูหยุดอ่ะไปก็เลยแกให้มาตัวเดียวคือแปดไปเสียงเซียมซี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าแปดน่ะก็เลยเสี่ยงอีกรอบนึงแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้ดอกเขาหยิบเอา
จ้ะ
พ่อหนูตัวเดียวหนูซื้อเล่นบ่เป็นนะ
จ้ะ
หนูก็เลยอ่ะหนูขอสักสามตัวซะสั่นก็เลยจับได้สิบสอง
อ่ะฮะ
สิบสองเลขมันแม่อันคักๆก็เลยจับหนึ่งสองแปดใส่
หนึ่งสองแปด
มันก็เลยกลายเป็นแบบหวยเป็นสองแปด
อือฮึ
ที่ได้อยู่แล้ว
นะคะ
แล้วก็ห้าแปดอ่ะก็คือไปจับเมื่อวานนี้ก็ได้ห้ามา
อืม อืม
ก็เลยจับแปดใส่หาเป็นเลขตัวเดียวจับใส่กัน
เป็นห้าแปด
ใช่
นะคะ
แล้วก็มีเป็นเลขเซียงซิมซี่ที่เข้าไปจับอ่ะ มันเหมือนจะเป็นจะเป็นหกหกเก้าเอ้ยเก้าหกเก้าหกเก้าห้าประมาณเนี่ยแหละคือมันไม่ชัดไงเซียมซี่เห็นว่า
ใช่ใช่
มันไม่ชัด
ไปคราวหน้าเอาไอ้เมจิกไปเขียนทับตัวเลขดีกว่าไหมลูก
<laughs> เมื่อวานนี่ก็ซื้อ
เวลาเราถ่ายให้แฟนคลับแล้วแฟนคลับไม่เจอเนอะลูกเนาะแม่ก็ไปเสี่ยงโชคหลายรอบแล้วนะตรงนั้นน่ะ
ใช่ใช่ แต่ว่าใบในใบในใบเสียงซีมซีอ่ะที่หนูได้คือเบอร์ห้า มันมีตัวมันมีตัวหกเก้า หกเก้าแล้วก็ห้า
หกเก้าห้า
อืม แต่ว่างวดว่างหันนี่ที่ว่าไปเสี่ยงเซียมซีกับบริเบิงคือกันแต่ว่างวดที่ก่อนที่มันออกเก้าหนึ่งอ่ะหนูเสี่ยงได้สิบหก
จ้ะ อ่ะ แม่นบอก
สิบหกมันกับกลับหัวก็ได้
เก้า เป็นเลขเก้าเลขหกก็เป็นเลขเก้าเก้าหนึ่งอ๋อนู่น
แน่ แต่ว่าเขากับบริแต่ว่าเรามันก็อยู่ในหวยเราไปแล้วเราก็เลยเออไม่ได้สนใจอะไร
เนาะ ใช่ไหม แล้วก็คิดว่าเออตัวเดียวกันนั่นแหละหกกับเก้าตัวเดียวกันใช่ไหมลูก
ใช่ใช่แล้วก็ มันไม่ชอบหกยังไงไม่รู้เหรอแม่เพราะหกมันมาแล้วหกแปดงวดก่อนนู้น
ใช่ป่ะ วันนี้ไม่ชอบใช่ไหม
งวดเนี้ยก็มีมีชอบ
มีชอบไหมอ่ะ
มีชอบ
เหรอ
มันฝันอยู่สามอย่างเลยอ่ะ
ว่าเอาฝันฝันเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือฝันไปแล้วก็คือตีงูในบ้านรอบสองและรอบสุดท้ายล่าสุดก็คือฝันว่าเก็บเห็ด
อ่า ค่ะ
แล้วฝันว่าเก็บเห็ดอ่ะมันก็ตีได้สองเลข
อ่าฮะ
เก็บก็คือเจ็ดก็ได้ แต่เลขงูนี่รู้สึกว่าคนเหรียญร้อยเจ็ดเยอะมากเลย
เก็บ เอาเก็บนี่เป็นเลขเจ็ดแล้วลูก
เก็บคือเจ็ดค่ะเหมือนกับตกเบ็ดนะคะแม่
อ๋อ อ๋อ
เหมือนที่หนูตีรอบก่อนนู้นน่ะแต่ว่าที่หนูบอกแล้วล่ะเลขไม่ล็อก
จ้ะ
งวดก่อนก็คือร้อยเก้าใครที่ติดตามจริงๆจะรู้ว่าหนูบอกไปก่อนล่วงหน้าเจ็ดเจ็ดแปดแต่รอบนั้นน่ะเราไม่ได้บอกเนาะว่าเราให้ไม่ให้คุณซื้อ
อืม อืมอืม
เราแค่บอกตีความฝันให้ฟังแต่คนก็ไปนามากันนี่แหละ
อืม ฮะ ไม่ไม่เป็นไรหรอกบางทีเขาก็ไม่เข้าใจเราเนาะเดี๋ยว
ก็เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนที่เขาได้ก็มี
เออ
เราไม่ใช่ว่าเราบอกไม่ถูก
เขาดูไปเรื่อยๆเขาก็เข้าใจเราเองแหละ
ใช่ใช่
เราก็ไม่ได้
คือเราไม่เราอย่าไปว่าเลย หลายคนหลายความคิด
ก็ เหมือนเรามาเวลาไม่ตรงกันคำพูดก็คนละบางเวลาเนาะลูกเนาะ
คือเอาตรงๆมันถามว่าผิดผิดที่ใครมันผิดอ่ะมันมันก็ไม่ได้ผิดที่ใครมันเหมือนแบบเวลาเราเราไม่จังหวะกันเฉยๆไปเบิ่งแบบ
ย้อนใช่
เมื่อเมื่อสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สิบหกสิงหามันออกสี่เจ็ดหก
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งอะนะ
ค่ะ
ก็ควายกำลังกว้านหาซื้ออยู่เหมือนกันสี่เจ็ดหก
ใช่ไหม
งามงาม
งวดนี้นะหนู ชอบตัวไหนมากที่สุด
ชอบตัวไหนมากที่สุดหนูชอบสองแปดห้าแปด
อ่ะ สองแปดห้าแปด
ชอบมากๆเลยแหละ
อ่า
คือกว้านซื้อกว้านซื้อแบบ
อืม
ทุกที่อ่ะ
เหรอ สองแปดแม่ก็ชอบอยู่ลูก
สองแปดห้าแปดเนี่ยชอบมาก
อื ม ค่ะ
เดี๋ยวนะชอบให้แม่ก่อน
เนาะ สรุปแล้วความฝันของมิมี่เนาะ เล่าความฝันให้ฟังแล้วกันนะคะท่านผู้ชม
ใช่ ใช่ ใครมันตรงเลขตัวไหนก็อย่าว่ากันอันนี้มันเป็นเลขของเราเองเพราะว่าตัวเลขมันก็มีไม่เยอะหรอกศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้ามันก็ต้องมีคนซ้ำกันเป็นเรื่องปกติ
เนาะ ใช่ไหม
อย่าไปดราม่าว่าโอ้ยหวยเหมือนคนนั้นหวยเหมือนคนนี้เราอย่าไปดราม่าถ้าเราไม่ชอบผ่านเพราะว่า
อืม
เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี มัน
แมนแมนพี่น้องใครชอบ ใครชอบก็เข้ามาดูเนาะลูกเนาะใครไม่ชอบก็ผ่านไปเราก็อย่าว่ากันเลย
ใช่เราอย่าไปสร้างกระแสให้มันใช่ใช่ ใช่ใช่
เอ่อถามว่า
มันเราไม่อยากให้ทุกคนแบบมาสร้างกระแสให้กันมันมันจะเกิดความวุ่นวายถ้าคุณชอบสำนักนั้นคุณก็ไปติดตามสำนักนั้นแค่นั้นเองมันไม่ได้ยาก
ใช่ อันนี้เราก็ให้ด้วยใจเนาะลูกเนาะ
แต่คุณเออถ้าคุณใช่ใช่คือเรา
เราก็ให้ฟรีๆนะเนี่ย
เราให้ฟรีๆอ่ะ
<laughs> เอาอะไรอีกอะ
ได้ไม่ได้เราก็ย้ำตลอดเดี๋ยวว่าอย่าอย่าเล่นเยอะถ้าคุณเล่นเยอะมันจะไม่ค่อยมีใครถูกหรอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณเล่นอ่ะสักร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยมันจะถูก
อย่างเจ๊ตังเจ๊ตังก็แซวน้องอยู่ เอ๊ะทำไมไม่บอกแม่แม่ก็ว่าอยู่ แต่ก็แซวเล่น แต่ก็ไม่ได้โกรธไม่อะไรกันนะเจ๊ตังกับมิมี่ไม่ได้โกรธอะไรกันนะคะท่านผู้ชม
ใช่ ไม่ได้โกรธอะไรกันนะ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยเห็นแบบอันนี้
<laughs>
เอฟ ซี น้องมิมี่มาด่าเจ๊ตังเจ๊ตังมาด่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ บอบอบอมีเด้อเข้าใจกันเนาะ
พวกเราแบบเหมือนเดิม พวกเราเหมือนเดิม
เราไม่ได้ซีเรียสนะคะ
ไม่ต้องมาแบบโกรธแทนกัน
เนาะแต่ที่แน่ๆงวดนี้
พวกเรายังรักกันเหมือนเดิม
ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ
เอาแอปเปิล นี่คือฟันธงเนี้ย
ก็
แม่เป็นคนแรกที่ได้
เอาเหรอ
เพราะว่าเพิ่งสรุปเสร็จเมื่อกี้
ใช่ไหมคะโอ้โห
อันนี้คือสรุปเรียบร้อยแล้วนะไม่มีเปลี่ยนแปลงแล้ว
จ้าจ้า ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็คือจนถึงวันที่
ไม่มี
สิบหกเลยเหรอลูก
สิบหกเลยค่ะยิงยาวเลย
ฟันธงเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขล่าสุดนะคะที่ได้มา
เอาอะไรบ้างนะคะ
สำหรับใครที่อยากติดตามก็ไปดูในสตอรี่ของมิมี่ใช่ไหมบางคนหาไม่เจอ
คนหาไม่เจอ เยอะมากคนจะถามว่ามันมันเป็นชื่อหรือว่าเป็นรูปหน้าที่จริงจะเป็นรูปแก้วน้ำนะ
เออ
สองแก้วติดกัน
ลูกค้าสั่งน้ำนะคะ
ต้นตาลผลไม้สดปั่นน้องบอกลูกคลิปด้วยนะ อย่าดราม่าว่าตามหาเฟซไม่เจอ
ใช่ใช่ แมน
เอากล้วยปั่นกล้วยปั่นนะคะ
สำหรับใครที่จะ add เฟซเข้าไปก็ต้นตาลผลไม้สดปั่น
ค่ะต้นตาลผลไม้สดปั่น
ต้นตาลผลไม้สดปั่นเป็นรูปแก้วสีสันสอง
ใช่
ใบ นะคะสำหรับตัวเลขงวดนี้นะ
บนยังหูวะ
ฮะ
งวดเนี่ยบนลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองคู
เอาเธอบนบ่
ถ้าถือ จะไปจะไปโกนผม
แม่นบ่ โกนผมโล้นเลยเหรอ สรุปแล้วคืองวดนี้หนูบนไว้เลยใช่ไหม
มีบนด้วยนะ
มีบนด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้นะชอบที่สุดคือสองแปด
ชอบมากสองแปดห้าแปดเจ็ดหก
ชอบมาก
สามคู่พอ
สามคู่เด่นสุดสามคู่เด่นสุดสองแปดห้าแปดแล้วก็เจ็ด
เจ็ดหก
เจ็ดหกนะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะสำหรับใครที่ติดตามนะคะใครที่ เข้ามานะคะชอบชอบก็เข้ามาดูไม่ชอบก็ผ่านนะคะน้องบอกไม่ซีเรียส
ผ่านค่ะ ไม่ซีเรียสค่ะ
นะคะ
อย่าดราม่าอย่าดราม่า
อย่าดราม่าสำหรับใครที่บอกว่าเอ่อเข้าไปเฟซน้องมิมี่ไม่เจอนะคะก็เข้าไปค้นหาดูใหม่นะคะเพราะว่าน้องจะลง story ให้ตลอดใช่ไหม
ลงตลอดค่ะ
โอเคเดี๋ยวยังไงแฟนคลับเจ๊ตังทักทายไปเด้อที่ต้นตาลผลไม้สดปั่น
เปลี่ยนแปลงอะไรก็เปลี่ยนตลอด
นะคะ
ค่ะ
ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะสำหรับงวดนี้วันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะขอให้ทุกท่านโชคดี
แอปเปิ้ล นี่ค่ะ
เฮงๆรวยๆจ้า แม่ถามอีกรอบหนึ่งงวดที่แล้วหนูได้เท่าไหร่
กล้วยหอมค่ะ งวดที่แล้วอ่ะห้าพันคูณห้าพัน
เท่าไหร่
เก้าสองอ่ะยี่สิบจ้ะ
ห้าพันคูณห้าพันมันได้เท่าไหร่ลูก
มันก็จ่ายเต็มอ่ะ
ใช้เต็มเลยเหรอ
ไม่อั้นนะเก้าหนึ่งเก้าสองไม่เป็นไม่เป็นเลขอั้นนะแค่วันเดียวนะ
เหรอ
เนี่ยอันนี้แค่วันเดียวนะเนี่ย
เหรอ อ๋อ
นี่คือแบบนับไม่ถ้วนอ่ะ
ไหนไหนโชว์ลอตเตอรี่หน่อยว่าหนูได้ตัวเลขตัวไหนมั่งอ่ะ
ลอตเตอรี่เหรอ
เพราะว่าแม่ว่าหนูซื้อถูกเยอะขนาดนั้นน่ะหนูรวยแล้วเมื่อกี้รอบเมื่อกี้อ่ะ
มันมีดราม่ามันมีดราม่าอยู่หลายอันอยู่
เออแม่เลยเออ
ประเภทที่แบบว่าถูกเยอะทำไมต้องมาขายน้ำ
แม่ไม่มั่นใจเลย
เอาจริงๆนะ เราขายน้ำอ่ะเราขายก่อนที่จะถูกหวยอีกเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เราไม่ได้บ้าหวยขนาดนั้นถึงจะต้องขั้นแบบเลิกขายน้ำเพื่อจะมาขายเล่นหวย
ค่ะ อื มค่ะ
อันนี้อันนี้คือตัวชอบ
มันเป็นอาชีพเราดั้งเดิมของเราเนอะลุงเนาะ
ใช่ใช่ใช่ สองแปดเนี้ยได้ประมาณหกสิบกว่าใบ
สองแปดหกสิบกว่าใบเหรอลูก
แต่อันเนี้ยได้มาเพิ่มหกใบ
อ๋อได้มาเพิ่มหกใบ
ได้มาเพิ่มหกใบ
ที่ เยอะๆนี่หนูเน้นตัวไหนมากที่สุดเนี่ย
สองแปด
เน้นสองแปดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ามี
สองแปด แล้วก็มีห้าแปด
สองแปดห้าแปดอะไรอีก
เนี่ยมีห้าแปดแล้วก็มีหกแปดท้ายเป็นหลักแปดส่วนมากหนูเนี่ย
หกแปด
ห้าแปดหกแปด
มันมันมืดว่ามุมนี้ดีกว่าหันมาทางนี้เออเอออย่างนี้ชัด
มันก็มีห้าแปด หกแปดห้าแปดสองแปดแค่นั้น ไอ้สองสี่นี่ซื้อช่วยเขาเฉยๆสองสี่ไม่เกี่ยว
อ๋อ ห้าแปดหกแปด สองสี่นี่ซื้ออุดหนุนเขาว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
หรือมันจะออกสองสี่ก็ไม่รู้ เอ้
คือช่วยเขาสงสารเขา
ย เนาะ
เขาบอกว่าเหลือไม่กี่ใบเองก็เลยอ่ะ
เนาะบางทีเราก็อุดหนุนเขาเนาะมิมี่เนาะ
มันเหลือศูนย์ศูนย์น่ะเราไม่ชอบอ่ะเราก็เลยมันเหลือสองสี่มาสองสี่ไม่มีใครเอาเอามาหมดเลยก็ได้เหลือสามใบเอง
เหรอ ค่ะ อืม ไม่ใช่หรอกที่แม่ถามอ่ะแม่แม่ก็สงสัยเหมือนกันโอ้โหถูกตั้งห้าพันคูณห้าพันมันไม่ใช่น้อยอ่ะลูกเจรณาเนาะลูกเนาะ
คนซื้อเยอะอ่ะ หกคู่อ่ะเด่นเก้าสองงวดที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
คนไม่เล่นก็มีนะเก้าหนึ่งเก้าสองอ่ะเพราะว่าหวยมันไม่ดัง
อืมบางคนก็บางคนก็ไม่ชอบ
เขาไม่ได้เลยก็มี ไม่เอาเลย
นาน
พอออกมาแล้วมาโวยวายก็มี
ดวงไฟดวงมัน
ใช่ดวงไปดวงมันที่หกแปดงวดก้อนกุลา
จ้า จ้า
ขนาดหวยมันไม่อั้นอ่ะคนอื่นซื้อไม่ได้แต่เราซื้อได้
อ้าว ของแม่ก็แม่ก็ยังไม่ได้เนาะเออ
เราก็ยังได้ มัน
งวดก่อนโน่นน่ะ
ทำบุญด้วยถูกมาทำบุญก่อน
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าถูกมาแล้วเฮฮาปาร์ตี้อันดับแรกทำบุญให้พ่อแม่ก่อน
เนาะ จ้ะ
นั่นแหละมันก็จะเสริมดวงถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะโปรงผมแล้วก็โกนคิ้ว ก็มีประธานพ่อขุนแผนพ่อพญานาคาธิบดีอย่างเงี้ยก็คือ
จ้ะ ค่ะ
ไปตำหนักเมื่อวานนี้แหละ
บอกไปขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ